สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับโจแจน อี พี ที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับผม วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ครับ ชื่นชอบสนใจพระองค์ไหนนะครับผมก็โทรมาปิดโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม นี่ก็มาดูพระองค์แรกเลยนะครับ พระองค์แรกครับ นี่ฮะ องค์นี้ครับ นี่นะครับ พระองค์แรกได้มาวันนี้นะครับ นี่ครับเป็นพระ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับ นี่ฮะ เป็นคล้ายๆพิมพ์ ยืนประทานพรนะครับ นี่ครับ ตอนเนื้อหาเขานี่โอ้โห ตุบตับมากครับ เนื้อหาดีครับมวลสารดีนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เนื้อ เนื้อสวยด้วยนะครับ ดูนะครับ นี่ฮะ ดูมองลึกๆนี่ครับ แล้วดูเนื้อหาเขานะครับ นี่ฮะ เป็นพระยืนพิมพ์ประทานพรนะครับ น่าจะเป็นพระประจำวันนะครับ รายการแรกนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ดูเนื้อหาเขานะครับ นี่ มีเม็ดมวลสาร นี่ครับ นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับ โหสวยงามครับนี่ครับ พระองค์แรกครับ รายการแรกฮะ นี่ฮะ ประเดิมเลยนะครับ เอา เอาสี่ร้อยบาทครับพระรายการแรกนะครับ สี่ร้อยบาทแคปรูปได้เลยนะครับผม ต่อไปรายการที่สองครับผม อันนี้เป็นรูปนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ นี่ฮะ รูปหลวงพ่อแดง ข้างหลังนี้น่าจะเป็น อ่า นี่ฮะ น่าจะเป็นหลวงพ่อแดงหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ นี่ครับ เป็นรูปหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่รูปถ่ายครับ ดูหน้าตาคมชัดนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาคมมีมิตินะครับ นี่รูปถ่ายครับ เดิมเดิม เดิมๆของหลวงพ่อแดงครับ บ้านๆเลยนะครับ นี่ฮะ อื้อหือ พระองค์นี้จิตจานมากนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ สี่ร้อยบาทครับ นี่ฮะ รายการที่สองนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อแดงครับ นี่ฮะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเจริญแน่นอนครับ นี่ นี่ฮะ นี่ครับผม รูปถ่ายคมมากและสวยจริงๆครับ นี่ฮะ เดินประหลอดวิ่งเลยนะครับ นี่ครับ สี่ร้อยบาทครับ รายการที่สองนะครับผม ต่อไปรายการที่สามครับ นี่เป็น นี่เป็นพระใหม่ครับ เป็นหลวงพ่อบุญช่วยนะครับ นี่ฮะ วัดประชานาถนะครับ จังหวัดชลบุรี อันนี้เป็นรูปหล่อเนื้อนวะนะครับ นี่ครับ สายชลบุรีนะครับ ใครอยู่ทางชลบุรีไม่ควรพลาดนะครับ อุดผงนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ หลวงพ่อบุญช่วยนะครับ อื้อหือ จิตจานมากนะครับ นี่ฮะ รายการที่สามครับ เอาอันนี้เอาสามร้อยบาทครับนะฮะ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สี่ ที่สี่นี่เป็น อันนี้เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จนี่ฮะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ หลังเรียบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ตัด ตัด นี่ครับ ตัดชิดนะครับ ตัดไม่เท่ากันนะครับผม นี่ฮะ แต่เนื้อหาครับ นี่ครับ ร่องรอยการแตกย่นนะครับ ของ นี่ฮะ โลหะครับ โอ้ น่าค้นหาครับ นี่แล้วน้ำทองกระจายด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่แล้วนี่ครับรอยตัดตัด นี่ฮะจะตัดตัดเฉียงนะครับ หรือกับปั๊มแบบ ปีกกว้างนะครับ นี่ครับร่องรอยการครูดการไอ ข้างหลังเสี้ยนวิ่งนะครับ นี่ฮะ เนื้อหาเก่านะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญ สมเด็จ เนื้อทองระฆังหลวงพ่อพรหมนะครับ นี่ฮะ ยุบย่นนะฮะนี่ครับ ธรรมชาติของเขาเลยครับสี่ร้อยบาทครับผมรายการที่สี่นะครับ ชื่นชอบภาพไหนสนใจภาพไหนก็โทรสอบถามหรือโทรปิดก็ได้ครับ นี่รายการที่ห้าครับนี่ฮะพระสมเด็จ อันนี้สมเด็จไม่ทราบที่ครับมีทองด้วยฮะทองเก่าทองเดิมเลยนะครับ อือทองอ่ะ นี่นะครับ เนื้อหาดีนะครับนี่ฮะเนื้อหาแก่งหนึกนุ่มครับ นี่ฮะ อือสุดยอดเลยครับพระองค์นี้นี่ฮะ เอาแบ่งปันเลยครับเอาสามร้อยก็แล้วกันเอาพระองค์นี้สามร้อยนะครับ นี่ฮะสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกครับ ที่หกอันนี้มีสององค์นะครับนี่ฮะรายการที่หกนะครับมีสององค์ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทาบครับนี่ฮะ นี่ครับหลวงพ่อทาบนะครับ หลวงปู่ทวดหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับจังหวัด ระยองนะครับผมนี่ฮะ เนื้อเก่าครับ แล้วนี่นะฮะ โหเนื้อสุดยอดเลยครับนี่ครับ นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นมียันอุกับอ่ายันไม่มียันครับนี่ฮะคู่นี้เอาสี่ร้อยบาทครับหลวง พ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับรายการที่หกต่อไปรายการที่เจ็ดครับ ที่เจ็ดเอาเหรียญดีกว่าครับอันนี้เป็นเหรียญเก่าครับนี่ฮะ นี่ฮะผ้าจานเพิ่มไม่รู้เพิ่มเลยครับ วัดบางบัวนะครับนี่ฮะปีศูนย์เก้านะครับเหรียญนี้เหรียญเก่าครับเหรียญแท้ดูง่ายครับเหรียญเก่าปีศูนย์เก้านะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่นะครับผม เหรียญเก่าครับ นี่ครับ อะไรเนี่ยรอตอ ร้อยตำรวจเอกณรงค์ปทุมม่วงกูล โอ้โหนี่เป็นผู้สร้างแน่นอนเลยนะครับนี่ฮะเก่าครับเหรียญเนี้ย นี่ฮะ เอาสามร้อยครับผมรายการที่เจ็ด รายการที่แปดครับอันนี้ดีกว่าครับนี่ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะเสียนเสียนบาทหรือเสียนกลมครับนี่ฮะ โอ้ยดู กลมปิ้งเลยนะฮะดูนะครับดูเนื้อหาดู นี่ฮะ ตามซอก นี่ฮะริ้วจีวรคมๆครับ ลึกๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้สวยงามครับนี่ครับดูใต้ฐานนะครับรอย ตัดแต่งช่อนะครับนี่ฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ อือหือ เกตตาเป็นกีบเลยนะครับนี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่คือหลวงพ่อเงินรายการที่แปดครับนี่ฮะ ขออนุญาตเอาเปิดเอาเอาสี่ร้อยบาทครับอ่ะองค์นี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับ นี่ฮะสี่ร้อยบาท โอ้โหต่อไปรายการที่ เก้าครับ อันนี้เลยเก้าเป็นอ่ารูปหล่อพระพุทธครับผมนี่ฮะ เขียนคำว่าลุงนะครับ ข้างหน้านะครับนี่เป็น น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วอาบทองแดงนี่ไม่ทราบที่นะครับ ข้างหลังโสพลนะครับ ข้างหลังเขียนว่าโสพล นี่เก่าครับ นี่ฮะ มีอุดกิ่งบางๆนะครับ นี่ครับ รูปหล่อพระพุทธเก่าๆเงี้ยเนี่ยน่าค้นหานะครับ เอาสามร้อยบาทครับผม ไปรายการที่ สิบครับ สิบเอา นี่ดีกว่าครับสิบ อันนี้ เป็นพระปิดตาพิมพ์ทายานครับนี่ฮะเป็นพระปิดตาพิมพ์ทายานนะครับนี่ตะเข็บ นี่ฮะ เรียกพิมพ์กบพิมพ์เขียดพิมพ์เสียนแหลมอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยพี่ๆในดูแล้วชอบครับนี่ฮะ เนื้อเก่าครับนี่ฮะ อือหือเนื้อหา นี่นะครับ นี่ฮะ ปิดตา พิมพ์วัดทายาทนะครับนี่ครับ พิมพ์ เล็กน่ารักครับนี่เอาเอาสามร้อยแล้วกันครับอ่ะสามร้อยจัดไปครับ ต่อไปรายการที่ สิบเอ็ดครับนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่พิมพ์ พิมพ์นี้ครับนี่ฮะ นี่ครับใต้ฐานนะครับการตัดแต่ง ดูความเก่านะครับนี่ครับ โอ้โหดูเนื้อหา ดู ความเก่านะครับนี่ครับ เราดูเนื้อเขานะครับนี่ร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ครับก้นตัดแต่งอย่างสวยเลยครับ องค์นี้นะครับ อ่าขอห้าร้อยบาทครับผมนี่ฮะ ด้านข้างนะครับ นี่ครับด้านข้าง ดูนะครับ นะครับมีเม็ดแร่อยู่หนึ่งเม็ดนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ นี่นะครับเม็ดแร่ เก่าๆอย่างนี้ครับนี่ฮะ คลาสสิกองค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับนี่ฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมครับ นี่นะครับ ห้าร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองอันนี้เป็นปิดตาเนื้อตะกั่วครับนี่ฮะ ปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับนี่เก่าเลยนะครับนี่ฮะ เก่าคลาสสิกเลยนะครับ นี่ฮะหลังอุ้มๆอย่างนี้ครับนี่โหสุดยอดเลยครับ เอ้ยความเก่านะครับนี่ฮะ นี่ครับผม นี่ ภาพคียุงก็มีด้วยนะครับ ตาเนื้อตะกั่วเก่าๆนี้ครับเอา เอาสามร้อยแล้วกันครับเอาสามร้อยจัดไปรายการที่สิบสอง ต่อไปรายการที่สิบสามครับ อันนี้ครับผม นี่เป็นรูปหล่อน่าจะเป็น อ่า นี่ฮะ พระ นี่ครับล้อพิมพ์พระเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับนี่ฮะไม่รู้พระเกจิท่านใดออกครับ นี่ครับ นี่ครับ ใต้ฐานนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อหาเก่าครับโอ้โห ดูเนื้อหานะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นพระ เหมือนกับ พระเชียงแสนสิงห์หนึ่งครับนี่เป็นพระล้อพิมพ์หรือพระนี่ฮะ ถอดพิมพ์ออกมาเพื่อไว้บูชานะครับไม่รู้พระเกจิท่านใดสร้างครับแล้วศิลป์สวยงามมากครับนี่ฮะ ใต้ฐานนะครับเป็นหล่อทอง เนื้อทองผสมนะครับ เอาเอาสามร้อยแล้วกันครับเอารายการที่สิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณครับนี่ฮะท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับนี่ครับน่าจะเป็นวัดสุทัศน์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ฮะ วัดสุทัศน์ที่ว่า หลวงปู่หมุนปลุกเสกอะไรนะครับร่วมปลุกเสกนะครับไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะท้าวเวสสุวรรณครับนี่ครับ โอ้โหแล้วพระเข้มขลังมากแล้วก็ นี่ฮะความเก่าเขา สุดๆครับ จี๊ดเลยนะครับพระองค์นี้นี่นะฮะ รายการที่สี่นะครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะท้าวเวสสุวรรณ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอ่าพิมพ์ หลวงปู่สุขหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่พิมพ์สามเหลี่ยมนี้ครับแล้วเนื้อตะกั่วเก่ามากดูโอ้โหเนื้อ จี๊ดเลยครับถึงยุคนะครับนี่ฮะ การตัดนะครับ นี่ครับ โอ้โหมีจานด้วยนะครับจานเก่าครับนี่ครับ นี่ฮะพิมพ์อย่างนี้ครับ นี่ครับพี่ๆใดนี่ครับทราบข้อมูลรู้รู้ที่นะครับ จัดไปครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา เอาสามร้อยแล้วกันครับสามร้อยโอ้โหราคานี้ต้องจัดครับ ต่อไปรายการที่ นี่ครับรายการที่สิบหกนะครับอันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ครับ นี่ฮะ นารายณ์ น่าจะเป็นพระนารายณ์ครับนี่ฮะเนื้อแบบสนิมหยกอะ ที่เขาเรียกกันสนิมหยกแล้วความเก่าเขานี่โอ้โห สุดยอดเลยครับนี่ฮะเขียวปีเลยนะครับ นี่ฮะธรรมชาติของเขาครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ เนื้อสนิมหยกโอ้ครับขี้ดงขี้ดินเต็มไปหมดเลยครับนี่ฮะ เนี่ยเก่าไม่เก่าดูครับ สุดยอดครับนี่ฮะ เขียวปีเลยนะฮะนี่ครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา เอาห้าร้อยบาทครับนี่ฮะของแปลกครับหายาก ห้าร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ดครับต่อไปรายการที่สิบเจ็ด นี่ดีกว่าครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับอันนี้พี่ๆใดนี่ครับดูเอานะครับผม ได้มาผมก็ ดูไม่เป็นครับแต่ได้แบบสไตล์บ้านๆมานะครับนี่ฮะ นี่ครับ ด้านข้างนะครับเนี่ยปั๊มจนแตกเลยครับนี่ฮะ นี่นะครับผม ดูนะครับ เห็นไหมครับ ร่องรอยการปั๊มจนแตกเลยนะนี่ฮะ แล้วพระค่อนข้างใช้มาครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะ เก่าจริงนี่ครับ อือหือ ใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับร่องรอยการตัดแต่ง นี่ฮะ นี่ครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับหล่อปั๊มนะครับนี่ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอาเอาสี่ร้อยครับผมรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบแปดครับอันนี้เป็นเหรียญ อ่าหลวงพ่อจงครับนี่ครับเป็นเหรียญ ที่ระลึกวันชาปนกิจศพนะครับ อ่าปีสองพันร้อยสิบเก้าครับนี่เหรียญพ่อจงครับ พระเกจิยุคนั้นก็นู่นครับร่วมปลูกเสกนะครับนี่เป็นกระไหล่เงินเก่าแห้งแก๊กเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับพระก็ยัง สวยงามอยู่ครับนี่ฮะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับหูปิ้นครับนี่ฮะ อือหือนี่ หูปิ้นครับนี่ฮะ ลอง บ่าลึกนะครับ นี่ศูนย์เก้านะครับปีศูนย์เก้า นี่ฮะ เหรียญหลวงพ่อจงครับสี่ร้อยบาทครับผมรายการที่สิบแปด ต่อไปรายการที่สิบเก้านี้เป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะสมเด็จอยู่ในกรอบเลี่ยมดูเลี่ยมนะ อือหือเลี่ยมเก่าจริงดูนะครับ อือหือเนื้อหา จ้านมากครับนี่ฮะ โอ้โห โอ้ย นี่ครับพระสมเด็จเนื้อหาเก่าอย่างนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับด้านหลังนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเก้านะครับสี่ร้อยบาทครับผม ต่อไปรายการที่ อ่ายี่สิบ ยี่สิบอันนี้เป็นเหรียญหล่อพระ อะไรไม่ไม่ทราบครับพระประจำวันหรือเปล่าครับนี่ฮะหลังจะมียัน องค์นี้เหรียญหล่อเก่ามากครับ ดูนะครับ นี่ฮะความเก่านะครับดูนะครับ ยืดลงไปนะครับ ดูเนื้อหานะครับ นี่ฮะ ด้านหลังก็จะมี เหมือนคล้ายพศครับแต่ความเก่าเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูนะครับร่องรอยดูเนื้อหา นี่ครับ นี่ฮะหูฮะหู โอ้เก่าครับเลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะรายการที่ยี่สิบครับขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับผม นี่ฮะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ด เอานี้ดีกว่าครับ อันนี้เป็นผ้าลีลาใบหอกครับน่าจะเป็นหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวครับผม นี่ฮะดูเนื้อหาตามซอกเนื้อลึกๆครับ สาสนิมแดงอื้อเลยครับนี่ฮะเฮ้ยดูร่องรอยความเก่า ด้านข้างนะครับนี่ฮะมีร่องรอยการแต่ง เก็บรายละเอียดครับนี่ฮะผ้าองค์นี้นะครับ นี่ครับ รอยบุ๋มรอยยุบโลหะเป็นธรรมชาติครับ นี่ฮะโอ้มีจานด้วยนะครับ ไม่รู้พระเกจิท่านใดจานนะครับนี่ครับ นี่ด้านข้างครับ นี่ฮะใบหอกนะครับลีลาใบหอกหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวครับนี่เก่าๆอย่างนี้คลาสสิกนี้สี่ร้อยบาทครับผม ต่อไปรายการที่ ที่ยี่สิบสองครับอันนี้เป็นปกโพย้อยหลวงพ่อกวยครับอันนี้ตัวจริงเลยครับนี่ฮะ เนื้อผงใบลานครับแท้ดูง่ายครับนี่ ดูนะครับความเก่า ความคลาสสิกนี่ฮะ โอ้ยสุดยอดนี่ฮะ ปกโพย้อยนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผมเนื้อผงใบลาน นี่ฮะเก่าๆคลาสสิก นี่นะครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยบาทนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับผม อันนี้เป็นรูปหล่อนี่ฮะ หลวงพ่อเงินน่าจะเป็นอ่า เรียกอะไรวัดห้วยเขตหรือเปล่าไม่แน่ใจครับนี่ฮะ เดี๋ยวจะให้พี่ๆดูนะครับท่านใดดูนะครับ นี่ฮะ นี่คือ อันนี้ นี่เป็นเนื้อหาเขาครับ นี่นะฮะ นี่ เนื้อหาตามองค์พระครับนี่ครับ อุ้ยเนื้อ ปี๊ดเลยนะฮะปี๊ด นี่ครับ นี่ครับนี่ครับใต้ฐานนะครับ รายการที่ยี่สิบสามครับนี่ฮะ ห้วยเขนเอาสี่ร้อยบาทครับเอาห้วยเขนเนื้อจัดจัดจัดจ้านอย่างนี้ครับ นี่ฮะพิมพ์ไม่แต่งข้างนะครับ นี่ฮะสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ อ่ะสิบยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่อันนี้เป็นสมเด็จเนี่ยสมเด็จเก่าครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่เก่าๆเนื้อหาดูครับจัดจ้านมากครับนี่ฮะ อุ้ยเนื้อ สุดครับผม นี่ฮะ นี่ครับ โอ้ภาพสวยจริงๆ แล้วเนื้อหาเขานะครับโอ้สุดยอดนะครับ นี่คือพระสมเด็จเนื้อหาเก่านะครับนี่ฮะ ดูนะครับ นี่ นี่ครับ เอาสี่ร้อยบาทครับนี่ครับ นี่ครับ สามารถขอข้อมูลขอสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้ครับหรือโทรมา คุยกันต่อรองได้นะครับผม รายการ ที่ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้าอันนี้เป็น นี่ฮะพระพุทโธน้อยครับนี่ฮะของคุณแม่ บุญเรือนครับ นี่ครับ นี่น่าจะออกปีสิบเอ็ดนะครับหลังยันครับอันนี้ก็ผสมผงเก่า มวลสารจัดจ้านมากครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะพระเป็นผ้าน่าใช้ครับนี่ฮะ ปีสิบเอ็ด สวยเดิมๆครับนี่ครับ ดูนะครับปีสิบเอ็ดของคุณแม่บุญเรือนนะครับ นี่ฮะ สวยน่าใช้มากเอาเอาสี่ร้อยบาทครับผม นี่ฮะแล้วอีกองค์นะครับเป็น นี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับอันนี้ น่าจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ห้วยเขตหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่ตามซอกลึกโอ้โหเก่าจริงครับนี่ฮะ นี่ครับร่องรอยการ โลหะ เก่า ดูนะครับน่าจะเป็นห้วยเขนไม่แน่ใจครับพิมพ์ อะไรครับพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะนี่ฮะ สวยจริงครับนี่ฮะ นี่ครับ น่ารักนะครับนี่ฮะเอาสี่ร้อยครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับอันนี้เป็น นี่ฮะ นี่คือออ่างครับนี่คือพระพุทโธครับ ของคุณแม่บุญเรือนครับวันนี้ได้มาส่งองค์พิมพ์นี้พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่สวยงามมากครับนี่ฮะ นี่ครับน่ารักมากครับ นี่นะครับ นี่มีออ่างด้วยนะครับนี่ออ่าง ตัวเนื้อเขานี่อื้อสุดยอดนะครับนี่ฮะ น่ารักจริงนะครับนี่ครับสวยงามมากครับดู นี่ฮะ นี่ครับเอาสี่ร้อยครับผม ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยรายการที่ ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปด ดูนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อยอด วัดหนองปลาหมอครับอันนี้นะฮะเป็นพระที่อ้วนตึ๊บเลยนะฮะนี่เนื้อหาค่อนข้างแบบ โอ้จัดจ้านมากครับแล้วดูใบหน้าครับนี่ฮะ ใบหน้านะครับ เนื้อหา ดูนะครับ เก่าจริง แล้วดูนะครับอุดกิ่งนะครับนี่ฮะกิ่งทองแดง นี่ฮะ นี่นะครับ นี่นะครับผม นี่ครับหลวงพ่อยอดครับเอารายการที่แปดครับเอาสี่ร้อยบาทครับผมต่อไปรายการที่เก้ารายการสุดท้ายครับนี่ฮะเป็นพระสมเด็จ นี่ฮะพระสมเด็จ อันนี้พิมพ์ใหญ่ นี่ครับแล้วเนื้อหาเขานี่ครับโอ้โหเนื้อ จิตจานมากครับนี่ฮะความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ฮะ ด้านข้างนะครับนี่ ร่องรอยการตัดการแต่งความแห้ง ด้านหลังนะครับนี่ฮะ เนื้อแบบติดจานมากครับ อันนี้แบ่งปันเลยนะครับสมเด็จตรงนี้เอาสามร้อยแล้วกันครับรายการสุดท้ายสามร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆท่านใดครับชื่นชอบภาพไหนสนใจภาพไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถาม หรือขอรูปเพิ่มเติมหรือโทรมาปิดได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้านะครับนี่ครับเบอร์นี้นะครับผมนี่ครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับก็ วันนี้ก็สวัสดีนะครับผม